เห็นได้สว่างขึ้นก็คือว่ามันมีศีลสมาธิแล้วก็มีปัญญา ไปในทิศทางของมัน ฉะนั้นเราถึงมีการบวชไงที่นี่มาบวชเนาะลูกหลานของเรา มาบวชสามวันห้าวันเจ็ดวันเก้าวันได้อานิสงส์ได้บุญที่ตัวของเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติธรรมการให้ทานรักษาศีลภาวนามันจะหายนะเออ บวชสามวันมันก็ไม่หายบวชวันเดียวมันก็ไม่หายปฏิบัติธรรมวันเดียวมันก็ไม่หายรักษาศีลวันเดียวมันก็ไม่หายนะรักษาศีลห้าวันสิบวันร้อยวันมันก็ไม่หาย บวชปีหนึ่งก็ไม่หายบวชสิบปียี่สิบปีสามสิบปีมันก็ไม่หายไปไหนนะมันก็สั่งสมบุญอยู่ตรงนั้นแหละ นะปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันทำหน้าที่ทำบุญก็เหมือนกันให้ทานก็ดีละดีก็ดี ให้ทานก็รักษาศีลภาวนาให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดีไม่หายไปไหน ทำความดีกตัญญูเมตตาเสียสละต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ต่อเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อประเทศชาติต่อบ้านต่อเมืองต่อศาสนา ต่อสาธารณประโยชน์ต่างๆที่เราทำขึ้นมันก็ไม่หายไปไหน บุญมันไม่หายไปไหนเดี๋ยวตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่กับตัวเรา เป็นเงาเป็นเงาของเรา ใครมาปล้น <laughs> แย่งกับบุญกันนะมันไม่มีหรอก <laughs> ฉะนั้นอย่าไปเกรงกลัว เขาจะมาลักบุญเราเขาจะมาแย่งเอาบุญของเราไม่มีหรอก <laughs> คนไหนทำคนนั้นได้ เมื่อคนไหนทำคนนั้นได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไป กลัวเสียเปรียบกันได้เปรียบกัน